สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ นะคะ อ่า บางคนบอกว่า <coughs> บางคน คิดว่าการที่แบบ เข้ากันไม่ได้แน่นอนเลยแม่ผัวกับลูกสะใภ้คือเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ คือตอนแรกอะจะต้องบอก คือบอกตามตรงตามเรื่องจริงก็คือตอนแรกอะก็ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ อ่าเคยทะเลาะกันอยู่ นะเคยทะเลาะกันอยู่ แค่มันเป็นแค่ปัญหานิดเดียวจริงๆแต่ว่ามันเป็นใน ในทางการเติบโต ของแต่ละคนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเข้าใจกันแล้วนะคะแล้วก็ คุยกันว่าต่างคนต่าง ปรับเข้าหากันนะคะ <coughs> ก็คือสาไม่ถือว่าเราจะไม่ได้ว่าไม่ถูกกันแต่เราเรียกว่าเราแค่ไม่เข้าใจกันแค่นั้นเอง เหมือนสา ก็โตมาในฐานะที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาแบบ แบบดี อ่าการกินการอยู่ก็ค่อนข้างที่ถามว่าสิ้นเปลืองไหมเหรอถ้ามุมของสาก็ไม่ได้สิ้นเปลืองนะแต่ถ้าเป็นมุมของของแม่ย่าแม่ย่าก็แบบเออจะสิ้นเปลืองหน่อยอะไรนะคะเพราะว่าท่านน่ะเป็นคนที่ใช้จ่ายประหยัดนะคะเพราะว่าฐานะท่านน่ะ ค่อนข้างที่จะเอ่อลำบากมาก่อนนะคะแล้วก็ อ่าท่านจะกินแล้วก็ใช้จ่ายอย่างแบบประหยัดนะคะเพราะว่า คือเอาง่ายๆว่าวิถีชีวิตของสากับท่านน่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในช่วงแรกๆก็อ่าปรับเข้ากันไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คือเหมือนสาเป็นประเภทแบบซื้ออะไรก็คือซื้อเหมือนซื้อหนีน้ำท่วมอะทุกคน แต่นะแต่สาไม่เดือดร้อนเงินใครนะทุกคนสาบอกก่อน อ่าซื้อด้วยเงินตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็คือออกมาใช้ชีวิตกับแฟนแล้วเนาะ อ่าก็ไม่คุยกันอยู่แบบนานมากนานนานมากเลยแบบ กว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อ่ะโอเคก็เลยคุยกับแฟนแฟนอยากกลับบ้านตอนนั้นกลับมาจากเกาหลีใช่ไหม ก็คุยกันว่าเออเออฉันจะพยายามแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยถ้ากลับมาบ้านเธอฉันก็จะกินแบบปกติให้ปกติมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ กลับกัน แม่ย่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะทุกคน ก็คือเหมือนเราโตขึ้นแล้วด้วยแล้วก็ต่างคนต่าง เข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าสาเป็นคนแบบ สายกินนี้ทุกคนคือซื้อของห้างนี่ ต้องไม่ต่ำกว่าสองพันอัพแน่นอนน่ะคือซื้อไม่รู้จะซื้ออะไรนักหนาซื้อเผื่อจะหมดบางอย่างก็ยังไม่หมดนะแต่ซื้อเผื่อจะหมด นะคะ ก็เลยแบบพอพักหลังมามีลูกก็ค่อนข้างที่จะต้องเซฟค่าใช้จ่าย แล้วก็มามีโควิดอีกนะคะ ออกรถอีก ก็ทำให้เราอะโตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เหมือนสาไปซื้อของในตัวเมืองจากบ้านมาหกสิบกว่ากิโล สาต้องมีเงินในกระเป๋าเกือบสองหมื่นนะทุกคน ไม่รู้เป็นห่าเป็นเหวอะไร คือบางทีแป้งอยู่ที่ร้านเหลืออยู่ห้าลังใช่ไหม ปกติสาจะสต็อกของไว้ประมาณสิบถึงสิบห้าลังนะคะแป้ง แต่วันนั้นไม่รู้คิดอะไรเอามาเลยเป็นสิบลังอย่างเงี้ย จนแบบแฟนนะแบบเออมันก็ไม่พูดอะไรของก็ได้เอามาขาย คือเราบางทีเราคิดแค่ว่า ถ้าออกไปก็ต้องเติมน้ำมันสามร้อยอ่ะ เอออะไรอย่างงี้ก็ขอซื้อให้มันคุ้มหน่อยอะไรเงี้ย แต่เอาไปเอามาความเป็นจริงแล้วคือเราออกไปบ่อย ออกไปบ่อย อยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะต้องมาซื้อตุนอะไรแบบนั้น ขนาดนั้นน่ะนะคะ เออ ก็เลยเออมานั่งนั่งคิดคิดดูแล้วก็เออเราเองด้วยที่ไม่มีเหตุผลนะคะ คือคู่อื่นสาไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้อ่ะคือสากับแม่ย่าเราก็โอเคแล้วนะคะ อ่า เราเข้าใจเราเข้าใจการเป็นอยู่ของเขาพอเรามาเห็นบ้านเห็นอะไรแล้วก็ ก็คือตอนนี้แม่ย่าเขาก็ฐานะดีขึ้นแล้วนะทุกคนเพราะว่าจากการเก็บออมจากอะไรอย่างนี้เนาะเออสาก็เลยแบบ คือเหมือนเราอ่ะพ่อแม่มันมีทุกอย่างไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนเราก็แบบ ไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเออ ก็เลยแบบอยากมาเล่าสู่กันฟังนะว่าเออเมื่อก่อนสาก็แอบมีปัญหากันแต่ตอนนี้ก็คือเข้าใจเข้าใจกันแล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ คืออาจจะเนื่องด้วยวุฒิภาวะตัวเรามันโตขึ้นใจเย็นขึ้นเข้าใจคนอื่นมากขึ้นไม่เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็คือเราพยายามปรับตัวเข้ากับคนอื่นให้ได้เหมือนกันนะคะ ก็อืมจะบอกว่ายังไง เพื่อนๆทุกคนที่แบบมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะลองคือสาไม่ได้ว่าลูกสะใภ้นะ ไอ้ที่แบบแม่ย่านิสัยไม่ดีจริงๆอ่ะแม่ผัวนิสัยไม่ดีจริงๆมันก็มีอยู่จริงๆนะแต่ว่าอันเนี้ยสาแบบลองเปิดใจก่อนนะทุกคนแบบ เฮ้ยที่เขาพูดกับเราอ่ะเขาหวังดีกับเราหรือเปล่าอย่างนี้ไง แล้วเราเป็นแบบนั้นอ่ะมันมันแย่มันแย่ถึงขนาดไหนแย่ถึงแบบ คือลอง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 มานั่งวิเคราะห์ดูถ้าสมมุติว่าเรา เราถูกกันไปหมดเราทำอะไรไม่ว่าพ่อแม่เราเองไม่ว่าพ่อแม่ผัว อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดีใช่ไหมคะอืมมันก็จะดีนะ คือแบบ ก็ไม่อยากให้เข้าใจผิดกันหรือว่าอะไรกันเนาะทุกคนคือ แล้วเหมือนเรานี่มามีหลานแล้วด้วยนะมามีมามีหลานด้วยก็คือแบบ ไม่อยากให้มันมีการแตกแยกหรืออะไรใดๆเนาะ ก็คืออะไรที่พอลด ลดกันได้ แบ่งเบากันได้ก็ ก็ ก็ ก็ปล่อยกันนะคะ นะ ก็ ตอนนี้ถือว่าแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ก็ สาก็แบบ เรา เรานึกถึงเรา ถ้าพ่อ ถ้าแฟนเราไม่ถูกกับพ่อแม่เรา เราก็ไม่สบายใจใช่ไหมทุกคน ก็เหมือนกับแฟนเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่ถูกกับพ่อแม่เขานี่ เขาก็จะไม่สบายใจใช่ไหมทุกคน คือเราก็ต้องหาจุด จุดยืนกัน เหมือนของสากับของเขาอะ สาก็จะบอกเลยว่าก็ต้องให้พ่อแม่เธอปรับตัวหาเราด้วยนะ เราเป็นคนแบบนี้ คือเรากินเราอยู่เราอะไรอย่างเงี้ย คือเธอก็รู้อยู่ว่าเรากินแบบไหน ที่บ้านเราแบบ อ่า มีทุกอย่างอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้แบบ จะต้องมานั่งประหยัดหรืออะไรขนาดนั้นใช่ไหม แต่ตอนนี้พอเรามามีลูกมีอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดอะค่ะ เปลี่ยนไปเองเนาะ ไหนเนื่องด้วย ภาระค่าใช้จ่ายที่โตขึ้น ไหนจะออกรถมาอีก ไหนจะเดี๋ยวลูกจะเข้าโรงเรียนอีกนะคะ ก็ ก็หลากหลายเรื่อง เอ่อ สายลองอยากให้ทุกคนน่ะ ลอง ลองถอยกันคนละก้าวดู นะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจกัน นะ ลองดูว่าถอยกันคนละก้าวได้ไหม แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ คือสามาอยู่นี่สาก็กินเหมือนเขานะทุกคน เอ่อ กินข้าวเหนียว กิน กินทุกอย่างอะค่ะ กินทุกอย่าง อ่า พยายามทำให้เป็นพ่อแม่เราอีกคนนึงให้ได้มากที่สุด นะคะ เพราะว่าในเมื่อเรารักลูกเขาแล้วเราก็ต้องรักพ่อแม่เขาด้วยเนาะ เออ ก็เหมือนกับ เขาไปอยู่บ้านเรา เขาก็ต้องคิดว่าพ่อแม่เราก็เหมือนพ่อแม่เขาเหมือนกันนะคะ เราถึงจะอยู่กันได้นะทุกคน แต่ก็แบบ อืม ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะ เป็นคนงี่เง่า เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง คือที่บ้านน่ะไม่ได้ลำบากเลย เอาพูดได้ว่าอยากได้อะไรคือได้หมดทุกอย่างนะคะ ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมาก ค่อนข้างมาก ซื้อของมากินไม่หมดก็ทิ้ง เป็นคนที่แบบนิสัยแบบพอกลับไปย้อนมองดูตัวเองนะว่า มันเกินความจำเป็นไปบ้างในบางครั้ง แต่บางครั้งสาเป็นคนที่ จริงจังกับการกินนะทุกคนนึกออกไหม เป็นคนที่แบบ กลัวสามี กินไม่อิ่ม เหมือนตอนนั้นที่สาทำงานก่อสร้างกันกับแฟนนะคะ คือเราถือว่าร่างกายเรามันหนักมากเลยสำหรับการทำงานใช่ไหม ก็จะต้องมีอันนั้นอันนี้มีนมมีน้ำผลไม้มีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพยายามแบบเหมือนเขาตัวเล็กเราก็พยายามอยากให้เขากินแล้วก็ เหมือนกับบำรุงเขาให้ดีที่สุดนะทุกคน แต่เรานี่เราแบบ ไม่กินมันก็เหมือนคนสมบูรณ์สมบูรณ์บวกสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่แล้วใช่ไหม เออ นั่นแหละ สาก็เลยแบบ อืม วันนี้เลยอยากมาอัดคลิป สาว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของ หลายๆคนนะคะ หลายๆคนสำหรับลูกสะใภ้หลายๆคนเนาะ ลองถอยกันคนละก้าวดูนะ แล้วก็ลองลองลองมาคิดดูว่าปัญหาที่เรามีกันอยู่เนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวเราจริงๆหรือเปล่า หรือมันเกิดจากท่านด้วย เราก็ต้องคุยนะทุกคน <coughs> อ่า ถ้าเราทำดีแล้วเขาจะไม่รัก นั่นค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน แต่ถ้าเราทำดีสุดความสามารถของเราแล้ว ถ้าเขาจะรักมันก็เป็นบุญของเราอีกเนาะ ถ้าเขาไม่รัก อันนี้ มันก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ เออ เพราะว่า มันพูดยากจริงๆนะทุกคน แต่สำหรับสา มันมันมัน อะไรที่เรา ผ่านหูไปได้บางสิ่งบางอย่างเราก็ปล่อย คืออย่าไปเอามา ทั้งชีวิต กับมันขนาดนั้น นะ คือจริงๆแล้วคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเลย คือก็แค่อยากมาอัดอัดเรื่องเออสาว่ามันต้องมีคนเคยเป็นแบบเราแน่เลย หรือว่าตอนนี้เป็นอยู่ นะ ก็ลองลองลองคิดดูว่าสิ่งสิ่งที่เขาพูดเราเป็นจริงๆ หรือเขาใส่ร้ายหรือยังไงใช่ไหมทุกคน ถ้าเราไม่ดีจริงๆ เราก็ต้องปรับปรุงตัวถูกไหมทุกคน เราถึงจะเข้ากับเขาได้ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้สากับแม่ย่ากับอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคนะทุกคนคือ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วนะคะ เราอย่าเรียกว่าไม่ถูกกัน เราอย่าเรียกว่าแม่ย่าแรง เราอย่าเรียกว่าอะไร เราอ่าสาขอเรียกแค่ว่าความที่ เข้าใจไม่ตรงกันแบบนี้ดีกว่า นะคะ เหมือนที่ผ่านมาเราเคย เหมือนเด็กอะค่ะ เด็กที่ไม่คิดอะไร เด็กที่แบบแล้วแต่ว่าถ้า เธอไม่ใช่พ่อแม่ฉันเธออย่ามาพูดนะอะไรประมาณนี้อะเออเป็นเด็กประมาณนี้ ฉันไม่ได้ขอเงินเธอแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เออ ความคิดมันเป็นเด็กเอาแต่ใจอะเมื่อกี้ทุกคน เออไม่น่ารักนะทุกคน เอาเอาเอาเป็นว่า ลองดูนะ ลองลองลองดูว่าปัญหานี้มันพอจะแก้ไขกันได้ไหมนะคะ เอ่อ ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าเรารัก คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ลาเลยไหม เออ พ่อมันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็เลยว่า เออ งั้นก็ ถ้าอย่างไงก็ให้ทุกคนลองไปคิดคิดดูนะ คือปัญหามันเล็กนิดเดียวเองทุกคนนะ ปัญหามันเล็กนิดเดียวเอง มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะปรับกันได้จูนกันได้ไหม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วพอเข้าใจกันมากขึ้นทุกคนก็จะรักกัน เหมือนกับทุกวันนี้สาวก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วคือ พ่อแม่เขาพ่อแม่เรา เราคิดแค่นี้พอ เหมือนพ่อแม่เราก็พูด บางทีก็ไม่เข้าหูเราเหมือนกัน แล้วก็เฉยปล่อยวางนะคะ เออ ถ้าไงคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะทุกคน อย่างน้อยๆกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามไว้นะ ถ้ามีคลิปอะไรที่แจ้งเตือนลงมันก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ